อ่า มาแล้วน้องวิวคนสวยของพี่น้ำ เราเจอกันอีกแล้วใช่ไหมลูก เราเจอกันเป็นท้องที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะครั้งที่ ท้องที่สอง
เราคลอดมากี่วันลูก
คลอด สี่ วันค่ะผ่าคลอดสี่
จากโรงพยาบาลอะไรคะ
วัน จากโรงบาลหัวหิน เอ่อ มันคิดว่า คิดว่าไม่ต้องนวดตอนแรก อะไรงี้ คิดว่า เออ ท้องแรกอะ เรา เราเคยทำได้ อะไรเงี้ย
อืม
ครั้งนี้เราลองทำ สุดท้ายไม่รอด <chuckles>
ท้องแรกน้องวิวเจอพี่น้ำก็ช่วงคลอดประมาณสิบวันได้พี่ว่านะ
ใช่ๆ
สิบวันไม่เกินสิบสี่พี่จำได้
ประมาณ ใช่ไม่เกินสิบสี่ วัน
และท้องแรกมีนมเยอะไหม
ตอนแรกไม่มี พอมาทำ อะไรเงี้ย ล้นตู้
โอเค
อืม
งั้นท้องแรกก็คือเป็นนมล้นตู้เนาะ
ใช่
แต่ครั้งนี้เป็นคลอดครั้งที่สอง
ใช่
สี่วันทำไมรีบล่ะ
ไม่ไหว ก็เราก็อยากให้ลูกเรากินนม
อืม
จากเรา อะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เราคิดว่า เออ เนี่ยครั้งแรกเราเคยทำได้ แต่พอทำแล้วมันตัน แล้วนมมันคัด สุดท้ายไม่ไหว มันจะ ข เป็นไข้ อะไรเงี้ย
ก็ต้องเรียกพี่น้ำเหมือนเดิม
ใช่
เราเนี่ยเป็นคุณแม่ที่แบบดังที่สุดในปราณบุรีแล้วนะ
<chuckles>
เพราะว่าใครๆก็พูดถึงน้องนมน้องวิวนะ
อืม ทุกคนรู้ว่าวิวนมเยอะ
ใคร นมเยอะใช่ทุกคนพูดว่าอยากเป็นเหมือนน้องวิว
เออ อืม
แบบว่ากินอะไรก็ได้
แล้วเพื่อน แล้ววิวก็แนะนำเพื่อน เพื่อนตามมาอีก
เยอะแยะเลยโอ้ยขอบคุณมากเลยอะ
เป็นกอง เพราะว่ามันเห็นผลจริง
ถูกไหมเนาะแล้วเราก็ได้มีนมให้ลูกกินเนาะ
เออใช่ ใช่
เดี๋ยวครั้งนี้เราจะตามกันเข้มกว่าเดิมอีกนะ หมายความว่าเข้มกว่าเดิมคือแบบอยากให้กินนานๆอ่ะแต่น้องวิวนอนได้กลางคืนนอนเลย
<chuckles> อืม
ทำงานได้ตามปกติ ทำลดรอบได้ไหมได้ เดี๋ยวพี่น้ำสอนหมดเลยนะ อ่ะ เอานมรวมกันสิลูก นี่นมแม่จริงๆป่ะ
ใช่ค่ะแล้วแบบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ได้เพราะลูกดูดใช่ไหมลูก
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ได้เพราะนวดก่อนเลยอันเนี้ย
โอ้ ถูกลูก ได้เพราะเราต้องเอานมไปเลี้ยงลูกแล้วเราก็ต้องการมีนมถูกไหม
ใช่
เมื่อคืนได้นอนไหม
คือไม่ได้นอน
อืม
แล้วลูกโดนนมก็ไม่ได้เลยเจ็บ
แล้ว แล้วแล้วเห็นเห็นเพจพี่น้ำแต่เมื่อไหร่
มันคัดไปหมด ก็ตอนตั้งแต่คลอด
คลอดวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ใช่
ก็เข้าไปดู
เออ ใช่ แล้วก็มาดูว่า
เข้าไปดูเพจ
อ้าว วันที่ ยี่สิบสาม เพิ่งมาหัวหิน แต่ก็เลยโทรหา
เออ เออ
เนี่ย
ถอยพี่น้ำเมื่อวาน
ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานเจอวันนี้
อืม ดีมาก
<chuckles> ยิ่งเร็วยิ่งดี
หัวหินไม่ต้องรอ ใช
เออ ยิ่ง่เร็วยิ่งดี
ถูก นมแม่ไม่ต้องรอหรอก เร็ว เร็วที่สุดคือดีที่สุดทั้งแม่และเด็ก
อืมแต่ก็ท่องไว้ด้วยว่านมผงมันแพง <chuckles> นมผงมันแพง <chuckles>
เนาะอ่ะ แพงไหม เนาะ นมผงถ้าเกิดกินจริงๆเท่าไหร่
โอ๊ย เอาตังค์มานี่เถอะ
เอาตังค์มาเสียค่านวดนม
เอออาใช่ นมผงมันแพงจริง
แล้วมันไม่ได้ดีกว่าด้วย
แป๊บ ๆ ครึ่งหมื่น แป๊บ ๆ ครึ่งหมื่น
เสียดายไหม
อืม
เรามีเงินเยอะเนี่ยเราอะ
<chuckles> มีเยอะยังต้องเก็บ <chuckles>
<laughs> มี มีเยอะเอาเงินไปเก็บไว้ให้ลูกดีกว่า
เออใช่เอาไว้
ใช่ไหมปั๊มนมแค่สามสิบนาที
ใช่ แล้วก็จบ
เคยปั๊มได้เท่าไหร่ครั้งหนึ่งอะ
โอ้โฮ แบบเนี้ยสี่
อืม
ขวด ห้า ขวดครึ่งอะต่อครั้งละสามสิบนาทีอะ
เห็นไหมเลิศเลิศเลิศ ก็น้อง น้องส่งให้พี่ พี่ส่งให้คนอื่นดูตลอด
อืม
ถ้าเกิดบอกอยู่ปราณบุรีต้องส่งคลิปน้องวิวล่ะเพราะอะไรปะเห็นจริง
เออ ก็ตู้ฟรีซตู้ใหญ่ ตู้ฟรีซตู้ใหญ่ก็เต็ม ตู้เล็กก็เต็ม
ถ้าเหลือก็ทิ้งไปลูก แต่ถ้า
<chuckles> เสียดาย ไหน ๆ ก็ปั๊มแล้วเลยเก็บไว้ก่อน
ก็ต้องเก็บต้องเก็บถูกเก็บมันกิน ก็คือกินรันไปใช่ไหม
อืม
ปั๊มนมก็เหมือนก็เหมือนเก็บเงินน่ะแหละ จริงๆอ่ะมีคนชอบพูดว่าปั๊มมาทิ้งทำไม
อืม
มันต้องปั๊มเพราะเต้าร้องใหญ่น้องมีจำนวนนมให้พี่น้ำ
ให้มันออกมาก่อนอะ
อ่ะใช่ ถ้าเอาไว้ที่น้องน้องไม่อยู่ไม่ได้
เออใช่
อ่ะลูกเปิดข้างโน้นลูกเปิดเปิดข้างโน้นข้างโน้นฝากแนะนำแม่คนอื่นหน่อยหลายคนเขาถามมาว่าจำเป็นต้องนวดไหมเราเราผ่าคลอดนวดได้ไหมเขาถาม
ผ่าคลอดก็นวดได้ เพราะว่าเหมือนแบบว่าผ่าคลอดอะ
มันไม่ได้กระทบกับแผล
เขาส่วนมากเขาจะคิด น่าจะคิดเหมือนวิวว่า มันไม่ได้เป็นธรรมชาติอะ ลูกไม่ได้มาเอง ฮอร์โมนมันอาจจะยังแบบกับน้ำนมไม่มาเนี่ย เราก็กระตุ้นมันหน่อย
อืม
เออ ก็แค่นั้นเองแล้วก็ลูกก็จะได้กินนมจากแม่ที่แบบมีคุณภาพ
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
เพราะมันแบบสีเหลืองดีด้วย
เนาะใช่ป่ะ
อืม
นมนมยี่สิบเอ็ดวันแรกอะ่ะมันเหลืองข้นน้องวิว พอไอ้ความเหลืองข้นเนี่ยหนูเอาทางออนออกมา
อืม
พอเหลืองข้นเนี้ยหลกมันตันเห็นป่ะคะที่พี่น้ำให้น้องวิวดูเมื่อกี้มันเข้มข้นสูงมากเลยเนาะ
อืม
เออ
นมมันมันเหมือนเนยเลย
และ ถูกแล้วไม่มีคนเขาถามว่าแผลผ่าคลอดเนี่ยนวดนมแล้วมันกระทบไหม
ไม่ได้เกี่ยวค่ะ คนละที่
เนาะ เออ ก็คือนวดนมก็นวดนม
คนละที่คนละจุด <chuckles>
<laughs> อ่ะโชว์มาสิ
ไม่ได้เกี่ยว
เออเนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยแหละ สิ่งที่น้องวิวก็อยากได้ พี่น้ำก็อยากได้นะ มีนมได้นมได้นอนอยู่กับพี่น้ำแล้วไม่กินนมผง
อืม
ประหยัดไปหนึ่งแสนถึงสองแสน
ใช่ โอ้โฮ เยอะ
เนาะ
ประหยัดอีกเยอะ
ครั้งนี้เอาใหม่นะ แล้วปั๊มห่างพี่ไม่ว่า
<chuckles>
เดี๋ยวติวเข้มเลย
อืม
มีอะไรมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องบอกนะ เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟ โอเค
ได้ค่ะ
รักน้องวิวมากเลยขอบคุณมาก
ค่ะ
อันนี้คือปรานบุรี
ค่ะ